จบแบบเท่ๆไปแบบหนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ตอนนี้ขอ ไมค์ที่ใช้อยู่เป็นของอุ๋งอิ๋งมอนิเตอร์ขึ้นอีกนิดหนึ่งพี่มอส เช็ค1 2 3 4เช็ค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 โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้อีหลากำลังถ่าย MV นะคะพี่น้องค่ะ
พี่มอสตัวนี้ขอเป็นมอนิเตอร์ให้พี่ปอตัวนี้ผมพูดอยู่
ขอกำลังใจด้วยนะคะให้อีหลาเด้อ
เช็ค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 
อ่ะแดนเซอร์ขึ้นมาค่ะเร็วผู้หญิง หยิบหัวขึ้นมาก่อนแล้วจะบอก ขึ้นมาขึ้นมา อ่าก็เขาขอปิดไฟตรงนั้นอะ ตรงกลางสปอตไลท์กลางอะ ขอปิดสปอตไลท์ตรงกลางเลยค่ะพี่แจ๊ค
ไฟส่องไฟส่องไฟส่อง ปิดไฟส่องครับไฟส่องไฟพางอะไร follow follow ปิด follow ให้ด้วยโอเคขอบคุณครับ ขอ
อ่ะมาเลยเห็นไหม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 แน่ใจ
พี่ยุทธประกาศด้วยว่ากำลังถ่ายทำ MV เพลงนางฟ้าหน้าฮ้านนะครับขอโทษขอพี่น้องบางท่านอาทิตย์ครับ
อ่ะขึ้นมาเลยลูกแดนเซอร์หญิงขึ้นมาเลยลูก
บรรยากาศบนเวทีนี่พี่น้องครับตอนนี้เรากำลังถ่ายทำ MV เพลงนางฟ้าหน้าฮ้านซึ่งบันทึก เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ววันที่ 13 วันนี้เราจะถ่าย MV นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้บนเวทีนะครับอาจจะเป็นการถ่ายทำนะครับน้องอุ้งอิง
13ยังก่อนเนี่ยวันที่13ยังตับฟ้าตับเมี่ยงเนาะนี่ก็ได้
13 บันทึก
13บันทึก
วันนี้เป็นวันที่ถ่าย
เนี่ย
MV แล้ววันที่ 19 นะครับ
จ้า9 นาฬิกา
19 9 นาฬิกานะครับเราจะปล่อยนะครับปล่อยเพลงนี้ปรันฝากกันซอยแช่ซอยเชียร์ซอยดันคือเก่าเหรอพี่น้องครับว่ารอบนี้สิได้จัก
ครับ
หลายมาแล้ววิ่งรอบนี้เอาเท่าไหร่ลูก ขอพี่น้องเท่าไหร่3 ล้านนะครับเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านพี่น้องครับนี่ใหม่ๆพอโจบันคิดได้ว่างเมื่อออกมีคอนเสิร์ตนะครับเป็น เพลงใหม่ล่าสุดนะครับเป็นเพลงจังหวะที่สนุกสนุกนะครับ บันทึกไม่บัดหมาดเลยพี่น้องครับ และก็วันนี้นะครับเรามีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางไลฟ์เพราะฉะนั้นนะครับ YouTube ทุกช่องขอความร่วมมือนะครับในการไลฟ์นะครับขออนุญาตพี่น้องเฮาเด้อนะครับใครที่ไลฟ์เราจะมีหน้าที่เจ้าหน้าที่ย่างไปหาพี่หาน้องเพราะฉะนั้นนะครับขอความร่วมมือกับ YouTube เด้อถ่ายทำตัดเป็นคลิปนะครับเพื่อสนับสนุนส่งเสริมเราขอบคุณนะครับแต่ขออนุญาตวันนี้เราไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณครับบนเวทีครับเป็นการถ่ายทำMV นะครับ MV เพลงนางฟ้าหน้าฮ้านพี่น้องตอนนี้ครับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันที่ 19 ครับ 9 นาฬิกานะครับฝากไว้กับพี่กับน้องครับ
แอนออกมายืน blocking เต้นเลยค่ะ เลื่อนออกมาเลยลูกใส่หัวออกมาเลย
ตอนนี้เพิ่งทุ่มครึ่งนึงเราเล่น3 ทุ่มตรงนะครับพี่น้องทำใจนะมันจะว่าโอ้ก็น่าเล่นแท้
อ่ะเข้ามาก่อนรจนาอยู่ไหนเสร็จยัง
ขออนุญาตอภัยพี่น้องนะครับตอนนี้1 ทุ่มครึ่งนะครับเราทำการแสดง3 ทุ่มตรงโดยประมาณพี่น้องของมาตาวินเนาะฉะนั้นก็คือ ตอนนี้ทางทีม MV ก็จะอยู่บนเวทีประมาณ 20 นาทีขอบคุณไปยังทีมถ่ายทำน้ำเพชรสตูดิโอนะครับทีมถ่ายทำครูบุญกับสาวน้อยเพชรแพงไล่มาตั้งแต่เพลงแรกนะครับขอบคุณทุกแชร์ทุกเชียร์ นะครับตอนนี้กำลังถ่ายทำโดย นะครับเนี่ยทีมตะกล้องเฮ้าฝากไว้นะครับพี่น้องครับวันเสาร์โอ้ยบ่แม่นวันเสาร์วันที่ 19 นะครับอีกมื้ออื่นมื้อนี่แหละครับ วันนี้ขอบคุณท่านสทจันทร์ด้วยนะครับท่านสทจันทร์หอมสันเทีย โอ้ท่านสทมาแล้ว นะครับผู้ที่ขึ้นห้อผ้านุ่มโจขึ้นห้อนะครับท่านสทที่ออกข่าวนะครับงานบวชลูกไส้ขึ้นห้อ แล้วก็ปุยท่านชี้กระเช่าปุยท่านออกข่าวทุกๆช่อง นะครับท่านเป็นกตตรนะครับเบอร์นี้มารวมให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับแล้วก็วันพระบุญหา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาคุณพ่อสงกรานต์นะครับท่านกเสียวฮอลิคอปเตอร์ นะครับ อีกงานใหญ่นะครับงานใหญ่งานหนึ่งนะครับท่านก็ส่งเฮลิคอปเตอร์มาซอยนะครับเป็นงานใหญ่ระดับประเทศอีกแล้ว นะครับขอบคุณไปยังท่านสทจันทร์ ที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับนะครับท่านสวพ สมาชิกนะครับทุกๆกำลังนะครับตำรวจทุกๆนายท่านสหนาประตูน้ำขอบคุณที่ขาดไม่ได้นะครับท่านดาบูเนาะครับท่านดาบูนะครับที่ นะครับประสานงาน นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้ไม่ต่ำกว่า30กำลัง นะครับพี่น้องอุ่นใจได้เลยปกติแล้วงานเปิดวงปีวงสาวหน่อยนะครับบ่มีการตี นะครับบ่ค่อยมีเรื่องเล่ามาแต่ไหนครับ ขอบคุณพี่น้องเดินทางไกลมาแต่ไกลเนาะ
ขึ้นมาเลยที่เหลือเร็วๆขึ้นมาเร็ว
เอาข้างบนนะครับถ่ายทำไปเรื่อยๆเลย3 ทุ่มตรงนะครับเราทำการแสดงครับ
เจ๊หลงเสร็จยังเจ๊หลง เรื่องเงินยัง มาเร็วๆใครอีก มีน เจซา อ่ะลงมาเป็น
หือ โอเคพี่น้องคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อกดติดตามช่องโมมี่คำพูนและคน Official ด้วยนะคะ